ปลาส้มเคยสัมภาษณ์แล้วนะ สวัสดีครับ
อ่า
อันนี้ไลฟ์สดครั้งแรกในรอบ โหเล่นไอจีมานานมาก หลายคนถามมา โอ้โห ขอบคุณครับ มีคนถามมาเยอะมาก ตั้งแต่มาทำข่าวเรื่องน้องชมพู่ วันนี้ก็ทำข่าวอยู่แต่ว่าเดินทางอยู่นะครับ ก็สวัสดีนาย โอ้คิดถึงกูไหมครับเหรอ คิดถึง กลับไปเลี้ยงข้าวด้วย คือจะบอกว่าตั้งแต่มาทำข่าวเรื่องน้องชมพู่เนี่ย มีคนถามเข้ามาเยอะมากว่าช่างภาพเนี่ยคือใคร ช่างภาพเหนื่อยไหม นักข่าวเนี่ยวิ่งเยอะมาก แต่ว่าช่างภาพเนี่ยก็ถือกล้องตามด้วย ช่างภาพเนี่ยนั่งอยู่ข้างหลังนะหน้าตาเป็นแบบนี้ ชื่อว่าคุณณัฐวุฒิไพอุปรีนะครับ นี่ นี
สวัสดีครับ
่ สวัสดีครับทั้งสองร้อยกว่าคน สาระสาระ ก็มาไลฟ์สดระหว่างรอผู้ช่วยไปเข้าห้องน้ำนะครับ ก็มาทำงานอยู่ เดี๋ยวหัวหน้ามาเห็นบอกว่านึกว่าเราอู้ สวัสดีครับ พี่ณดลณดล วันนี้ไปอยู่มุกดาหารนี่แหละครับ กันแดดเหรอ กันแดดก็ทาทุกวันนะ แต่ว่ามันช่วยไม่ได้จริงๆ ดูแดดเนี่ยเนี่ยแดดขนาดเนี้ย
ก็ไม่ต้องถามถึงช่างภาพ <laughs> หน้าหน้าคนละ
<laughs> ช่างภาพเนี่ยทากันแดดบ้าง
หน้าคนละสีครับ <laughs> หน้าหน้าคนละสีกันเลยดูดิ
ขึ้นเขาเก่งเขาบอก น่าจับน้องนัดตรวจดีเอ็นเอ
เฮ้ย
ทำไมอ่ะ เหมือนใช่ไหม
เหมือนนะผิวดำแดง
วันนี้จะวิ่งอีกไหม วันนี้จะวิ่งอีกไหมใช่ไหมครับ วันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะวิ่งอีกหรือเปล่า ถ้ามีเรื่องให้วิ่งก็จะไปวิ่งครับ สวัสดีครับ มีคนลาวด้วย สบายดี ทักทายกันได้ มีคำถามถามเข้ามาได้เลยนะ ชอบอยากตอบ นานทีได้เข้ามาไลฟ์บ้าง โหนี่ไม่ได้ไลฟ์นานมาก คือไลฟ์เคยนั่นแหละเล่นไอจีมา นี่คือไลฟ์ครั้งที่สอง วันนี้จะหอบอีกไหม
นี่เราอยู่ในกระเป๋านี่
ไอจะกลับกรุงเทพวันไหน
รางวัลที่หนึ่งอยู่ในกระเป๋านี่
ปลาส้มเคยสัมภาษณ์แล้วนะ แต่ว่าปลาส้มไม่ยอมตอบ คุยด้วยไม่ยอมคุยด้วย ปลาส้มเหมือนจะเป็นหมาที่รู้เรื่อง หวยที่รางวัลที่ได้เมื่อวานนะ เลขเมื่อวานนี้คือเลขนี้ มีเลขนี้หนึ่งตัว นี่
มันกลับมันกลับได้
สี่สองไม่ใช่สี่สองมันไปแล้วนี่งวดที่แล้ว ใช่ไหมสี่สองไปแล้วเมื่อวานอันนี้เลขสามตัวก่อนเมื่อวานนี้เขามีสามตัวกับสองตัวสามตัวเนี่ยเลขท้ายเป็นเลขนี้ ใครดูบ้างมีใครไหมมีใครบอก ไหนไหนลองพิมพ์มาหน่อยสิ หนึ่งเก้าแปดก็ยังไม่ใช่ อืม อ๋อมีคนเล่าเรื่องยกหินด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องเดี๋ยวเรื่องยกหินเดี๋ยวบอกนะครับ
แต่ แต่มีแต่ แต่ แต่มีเลขแปดนะ
นี่ไงบอกแล้วมีเลขแปด มีตัวหนึ่งเลขสี่นี่ใช่ป่ะเราซื้อถูกเลขไหมเนี่ย แล้วก็ อีกหนึ่งเลขนะครับ เลขนี้ เออ อันนี้คือสามตัว อะไรเนี่ยน้องติวน้องติวอะไรสักอย่างเนี่ย อ่านอ่านผิดขอโทษนะฮะเจ็ดสอง เจ็ดสองถูกต้อง เจ็ดสี่แปดก็ถูกครับหนึ่งสี่แปดอันเนี้ย หนึ่งสี่แปดอันเนี้ยมีคนอะ ได้ยิน ได้ยินตอนที่ขึ้นไปแต่ว่าตัวไอเองเนี่ยไอได้ยินเป็นเจ็ดสี่แปดแล้วก็พอฟังเสียงปุ๊บก็เป็นเจ็ดสี่แปด บางคนก็ฟังเป็นหนึ่งสี่แปดนะเขาบอกว่าหูแล้วแต่แบบแล้วแต่ว่าจะ ใครจะดวงดีอะไรเงี้ย ก็มีสองเลขครับถูกแล้วก็คือเจ็ดสี่แปดกับ เจ็ดสองเนี่ยมีคนได้ดูจริงๆแล้วก็ ตอบมาถูกต้องแล้ว ไม่ได้ใบ้หวย นี่ไม่ได้ใบ้หวยเล่าข่าวเมื่อคืนให้ฟังว่าเมื่อวานนี้เราไปเจออะไรมาบ้างไงเมื่อกี้มีใครถามอะไรเข้ามาอีกนะ พี่ไอซ์ก็คือเป็นทุกอย่างให้กับแฟนข่าวและอยากให้ทำอะไรอีกไหมฮะ ตอนนี้วิ่งขึ้นเขาเดินถอยหลังขึ้นเขาอุ้มเด็กจูงเด็ก
เหลือเหลือสัมภาษณ์
วิ่งตามคนเล่ร่อน
เหลือสัมภาษณ์ในน้ำ
เหลือสัมภาษณ์ในน้ำเออใช่ เออน่าสนใจสัมภาษณ์ในน้ำรอกล้องให้มันกันน้ำก่อนนะ ยายหนู fc พี่ไอซ์ขอบคุณนะครับสวัสดีคุณยายเปิดให้คุณยายดูด้วยนะ พี่ไอซ์เหมือนนักวิ่งมาราธอนทุกวัน คือ <laughs> สุดมากครับมันเหนื่อยมากแต่ก็สู้ เอ๊เหมือนมีใครถามอะไรเข้ามาเมื่อกี้นี้ หินหนักมากหรอหินมันก้อนตอนที่ยกตอนแรกอะมันไม่หนักมากนะลองยกดูมันก็ประมาณสักสิบห้าโลประมาณเนี้ยประมาณข้าวสารถังนึงอะก็เราสามารถยกสองมือขึ้นได้แบบไม่ได้ยกนานอะยกขึ้นมาลอยขึ้นมาได้อะไรเงี้ย ก็แต่ว่ารอบรอบแรกมันก็ยกได้ปกตินะแต่พอรอบสองปุ๊บเราก็พยายามแบบ คือเราเคยยกช้างอะเวลาไปวัดอะไรเงี้ยเราก็เห็นว่าแบบรอบแรกมันจะเป็นแบบนึงอีกรอบนึงมันจะเป็นอีกแบบนึงอะไรเงี้ย เราก็ยกได้ทุกรอบอะปกติไปก็ยกขึ้นตลอดแต่ครั้งนี้กลายเป็นว่ายกหินครั้งแรกขึ้นครั้งที่สองมันไม่ขึ้นอะไรเงี้ย และครั้งที่สามมันก็กลับมาขึ้นอีกนะ อืมอันนี้ก็แล้วแต่ แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละบุคคล เอ่อเขาถามว่าพี่ไอสูงเท่าไหร่ สูงเท่าไหร่สูง สูงหนึ่งร้อยแปดสิบสองครับ โฟนจะ capture เหรอ cap ตอนนี้นะ cap หน้าดีๆนะใครจะ cap cap ตอนนี้นะครับ พอแล้วนะพอแล้วนะ พอแล้ว แคปตอนนั้นดีๆนะใครจะลงรูปอะไรก็ลงตอนดีๆนะหลับตาอย่าลงนะ บอกว่าคุณยายบอกว่าอ่าขึ้นเขาผิวดำขึ้นไหมดำครับเดี๋ยวให้ดู อันนี้คือสีแขนถ้าดูอย่างนี้ก็มันอาจจะแบบไม่เห็นเพราะว่าแสงอาทิตย์มันเยอะถอดนาฬิกาก่อน ตอนมาจากกรุงเทพเนี่ยไม่ได้ออกแดดประมาณสักเกือบสองเดือน แต่ตอนนี้เป็นอย่างเงี้ยครับเห็นไหม เห็นไหมเนี่ยดูดิ สีเก่ากับสีใหม่อะ กันแดดมันก็เอาไม่อยู่แล้ว โปรดใช้จักรยานในการรับชม จักรยานรับชมไม่ได้ พี่ไอ้ทำข่าวสงสัยใครบ้าง พี่ไอ้ทำข่าวสงสัยใครบ้างเหรอเรื่องน้องชมพู่ใช่ไหมเรื่องน้องชมพู่เอาตรงๆนะมาทำข่าวในพื้นที่ชาวบ้านน่ารักมากชาวบ้านทุกคนเลยแล้วก็ ชาวบ้านต้อนรับดีทุกคนชาวบ้านแบบ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอ่อเหมือนแบบเราไปบ้านไหนเขาก็ต้อนรับเราอ่ะเขาไม่ได้แบบ ไม่ได้รู้สึกระแวงนักข่าวหรือกลัวนักข่าวเหมือนที่อื่นๆอะไรเงี้ยแล้วก็ เขาก็อืมให้ความสำคัญกับเรานะ ทุกบ้านเลยทั้งบ้านของผู้ต้องสงสัยบ้านของคนที่เป็นครอบครัวคนสูญเสียแม่น้องชมพู่อะไรเงี้ยก็ดีหมดแล้วก็ชาวบ้านเพื่อนบ้านที่เขาแบบไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้เลย ก็ต้อนรับเราดีอะไรเงี้ยอืมทากันแอดแดดด่วนทาแล้วครับทาเยอะมากทาจนแบบทาไม่รู้จะทายังไงแล้ว มันเอาไม่อยู่จริงๆแบบแดดมันเยอะแดดมันแรงแล้วก็ มันมัน มันมัน ไม่เป็นไรช่างมัน น้ำหนักลงไหมคะ น้ำหนักลง ไปประมาณโลกว่าๆครับ แต่ถ้านับว่าตั้งแต่อยู่กรุงเทพมาจนถึงที่นี่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่ว่าน้ำหนักมันก็ลงไปประมาณสัก สองโลสามโลมาเนี่ยแต่ว่าท่านอยู่ที่นี่เลยที่ลองชั่งดูจริงๆประมาณสักโลหนึ่งประมาณนี้ครับ อืม ตอนนี้พี่ไอซ์อยู่ที่ไหนตอนนี้อยู่ที่มุกดาหารครับ พี่พี่ไอซ์พูดภาษากกอกหน่อยกกอกเหรอเราพูดอะไรวะ
ซิเลอร์
S S อะไรนะ S พเลอร์
อ่ะ
S
เออเฮดเฮ ด
S S พเลอร์อะไรมันอะ S ซีเลอร์หรือ S พเลอร์วะประมาณเนี้ยจำไม่ได้
เฮดซิเลอร์
S ซีเลอร์
ทำอะไร
ทำอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้ คนถามว่านอนที่ไหนนอนที่ไหนก็เราก็มีทีมครับก็ทีมอัมรินทร์เนี่ยมานอน มานอนกัน อยู่ที่สกลนครนะแถวเตางอยตอนแรกๆพี่ก็นอนอยู่ที่สกลนครแหละแต่ว่าพอเวลามันผ่านไปแล้วก็ด้วยความที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรวะ
ไก่
มันไกลอ่ะมันไกลแล้วก็
ไก่ คดี
อยู่ในมันอยู่ในพื้นที่ที่แบบสัญญาณไม่ค่อยมีอะไรพวกเนี้ยการเดินทางอาจจะลำบากก็เลยตอนนี้ต้องขอบคุณชาวบ้านมากครับก็มานอนที่บ้านของชาวบ้านเหมือนเราเป็นญาติเขาแล้วตอนนี้ ก็ มันพอสหรือมันหยุดไปไหม ชาวบ้านก็น่ารักมากครับก็นี่แหละอย่างที่บอกเขาต้อนรับดีอ่ะ เขาก็ชวนเรามาบอกเออมานอนที่นี่เลยไหมนอนที่นี่เลยไหมเราก็แบบโอเคนอนก็นอน เราก็ถือว่าอย่างน้อยมีญาติเพิ่มขึ้น พญาเต่างอย <coughs> สงสัยจะถูกหวย พญาเต่างอย พญาเต่างอยก็ไปมาแล้วครับ ดูข่าวจนติดนักข่าวแล้วพี่ไอซ์ขอบคุณนะครับเมื่อไหร่จะจับได้นั่นสิพี่ก็รออยู่เหมือนกัน ใครอยู่แถวแถวบ้านกกอกเลยฮะแวะเข้ามาได้นะช่วงเย็นๆอะไรเงี้ยเราก็จะอยู่ที่นั่นตลอด พี่ไอซ์กับพี่ๆพักกันที่ไหนเมื่อกี้ตอบแล้วเนาะก็อยู่ที่นะครับมีทีมไอซ์นักข่าวก็ในพี่นัทเนี่ย พี่นัทเนี่ยอยู่ที่บ้านเอ่อ บ้านกกอกนอนที่บ้านกกอกเลยส่วน เอ่อ คนอื่นๆก็เขาก็จะไปนอนอยู่ที่เต่างอยกันมีคนเนี่ยวันนี้ที่มาไลฟ์เนี่ยเรารอเลยนะ เรารอคนนี้เลยจริงๆมีคนนี้อีกหนึ่งคนคนที่เป็นผู้ช่วยช่างภาพและคอย เป็นสายสืบให้เราตลอดชื่อว่าพี่เอนะครับพี่เอคนนี้ ดูดิ เหงื่อแตกไม่ได้ทำงานนะ
กินข้าว
<laughs> สวัสดีครับทุกๆคนญาติเยอะญาติเยอะไอญาติเยอะเนี่ยนะ ขอบคุณทุกๆคนพี่ไอเซลฟี่กับปลาส้มมาฝากหน่อยเดี๋ยววันหลังนะเดี๋ยวจะเข้าไปเซลฟี่กับปลาส้มปลาส้มเชื่องมากปลาส้มน่ารัก ปลาส้มไปไหนก็ไปไม่ต้องชวนก็ไปแต่เรียกไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ เรียกปุ๊บก็ไม่รู้เหมือนไม่รู้จักชื่อตัวเอง แม่หนูเป็น FC พี่แล้วขอบคุณครับ มีคนมาขอดูของขลังที่มือหน่อยจริงๆที่มือมันไม่ใช่ของขลังอะไรนะมันก็ <laughs> คือก่อนที่จะมาที่เนี่ยไป ไปพม่ามาได้ไม่นานไม่แน่ใจว่ากี่เดือน ไปพม่ามาแล้วก็ เอ่อ ก็เลยได้ ไอเนี่ยมาเขาเรียกอะไรเนี่ยเนี่ย กำไลเนี่ย ก็เลยใส่มาตลอด ส่วนอันนี้ของครูบาสีแดงๆเส้นสีแดงๆเนี่ยของครูบา แล้วก็ที่เหลือก็คือมาได้อยู่ที่บ้านกกอกเนี่ย ก็เวลาเขามาหมอทำมาหรืออะไรเงี้ย เชื่อไม่เชื่อเราไม่รู้เนาะจริงไม่จริงไม่รู้แต่ว่าเพื่อความสบายใจเราก็ใส่ไป ปรากฏว่ามันก็เยอะขึ้นเยอะขึ้นจนมีคนแซวบอกว่าจะกลับกรุงเทพนี่ผมใส่ถึงข้อแขน มีคนบอกว่าอะไรนะเมื่อกี้นี้เห็นไอซ์สารวัตร FC ไหมบอกคิดถึง FC หน่อย ครับคิดถึง FC ทุกคนนะครับ อะไรเนี่ย กี่นาทีแล้ว เดี๋ยวเดินทางต่อแล้วนะสิบห้านาทีวันนี้มาเจอกันสิบห้านาทีก่อน เดี๋ยว วันหลังถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะมาไลฟ์อีก แล้วเรามาเจอกันอีก ฝากติดตามข่าวด้วยนะครับ คืนนี้มีอะไรดีๆให้ดูแน่นอน ที่นี่ที่เดียวอัมรินทร์ทีวีนะสามสิบสี่ เปิดรอเลยนะ พี่ไอไม่อ่านคอมเมนต์หนูเลย เออโทษทีนะช่วงนี้ถ้าเกิดว่าไม่ค่อยได้อ่านคอมเมนต์ใครต้องขอโทษด้วยเพราะว่า เดี๋ยวจะอ่านแหละ ถ้าเกิดบางทีเข้าไปตอบบางทีตอบไม่ทันอะไรเงี้ยจะไปอ่านอีกทีตอนแบบก่อนจะนอนเงี้ยบางทีเผลอหลับเมื่อคืนนี้หลับไปคาโทรศัพท์เลย ก็ ขอโทษทุกๆคนถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ตอบใครไป แต่ก็จะมาไล่อ่านตามหลังทุกคนนะบางทีคอมเมนต์เนี่ยอ่านทุกคอมเมนต์เลยบางคนตอบไปก็อาจจะส่งสติกเกอร์หรืออะไรเงี้ยไปก็ได้ แต่ว่า อย่าโกรธกันนะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้ตอบอะไรกลับไปก็จะกดไลค์อะไรให้ฝากติดตามกันไปนานๆนะครับบ๊ายบาย